โปรแกรมพัฒนาทักษะความปลอดภัยในการปฏิบัติงานกับยานยนต์ไฟฟ้า โปรแกรมที่จะช่วยให้การทำงานกับอุปกรณ์ยานยนต์ของท่าน นั้นมีความสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุจินต์ จีรชีวนันท์ให้เกียรติมาพูดอธิบายและแนะนำโปรแกรมให้กับทุกท่านได้รับชมกันค่ะ
ผมชื่ออาจารย์สุจินต์ จิระชีวนันท์นะครับ อยู่ที่ภาควิชาครุศาสตร์เครื่องกล คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ ผู้เรียนนะครับจะได้เข้ามาทำการ ศึกษา ทำความเข้าใจหลักการทำงานของยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ว่ามีชนิดอะไรบ้างนะครับ มีหลักการทำงานอย่างไร แล้วก็มีชิ้นส่วนประกอบอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นเรื่องของพื้นฐานหลักการทำงานนะครับ นอกจากนั้นตัวผู้เข้าอบรมนะครับจะได้ลงมือปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติในแง่ของการเตรียมรถนะครับ เพื่อจะใช้ในการ บำรุงรักษานะครับ สำหรับอีกหัวข้อหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของคอร์สนี้ก็คือตัวผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ยนะครับจะได้ฝึกนะครับในการเข้าไปกู้ภัยนะครับ หรือปฏิบัติงานการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ซึ่งเราก็จะมีทีมเทรนเนอร์นะครับจากบริษัท CKK Fire and Rescue Training จำกัดนะครับ เป็น partner ในการทำหลักสูตรนี้ขึ้นครับ เบื้องต้นเลยนะครับ ผู้เรียนจะได้ มีความเข้าใจหลักการทำงานของยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นฐานนะครับ ในเรื่องของจุดอันตรายต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ในแง่ของการซ่อมบำรุง หรือในแง่ของการเข้าไปช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ โดยเฉพาะระบบไฟฟ้าแรงเคลื่อนสูงนะครับ ซึ่งเป็นจุดอันตราย แล้วก็นอกจากนั้นแล้วผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ยนะครับ จะสามารถปฏิบัตินะครับ นอกจากปฏิบัติแล้วนะครับ ยังสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้นะครับ ในขณะที่มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับ กับตัวยานยนต์ไฟฟ้าครับ อันดับแรกเลยนะครับ เหมาะกับผู้ที่จะปฏิบัติงานกับยานยนต์ไฟฟ้านะครับ อย่างเช่นช่างซ่อมบำรุงนะครับ นอกจากนั้นแล้วเหมาะกับ ชุดที่จะต้องไปทำการช่วยเหลือกู้ภัยฉุกเฉินนะครับ โดยเฉพาะกับ รถยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่ง จะมีวิธีการเข้าไปช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยนะครับ ซึ่งแตกต่างจากรถยนต์ทั่วไป นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมาเข้ารับการอบรมในคอร์สนี้เนี่ยก็จะรู้วิธีการปฏิบัติ แล้วก็รู้จุดอันตรายต่างๆครับ นอกจากนั้นนะครับ เราก็เสนอคอร์สนี้นะครับให้กับผู้ที่สนใจทั่วไปนะครับ เพราะว่าคอร์สนี้มีทั้งความรู้พื้นฐานในเรื่องของการ ปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็เป็นความรู้พื้นฐานในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็สามารถเข้ามาเรียนได้ครับ อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับในคอร์สนี้เนี่ยเหมาะทั้งคนที่สนใจผู้ที่สนใจทั่วไปนะครับหรือแม้กระทั่งผู้ที่เป็นช่างอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องการจะ เพิ่มเติมความรู้หรือเพิ่มเติมทักษะของตนเองนะครับที่ เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆทางด้านยานยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วก็สำหรับผู้ที่ต้องปฏิบัติงานช่วยเหลือกู้ภัยฉุกเฉิน นะครับโดยเฉพาะเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าที่อีกไม่นานเนี่ยนะครับก็จะเข้ามาในสังคมเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นการปฏิบัติตัว นะครับ หรือการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าก็จะมีความแตกต่างไป ถ้านะครับเราได้เข้ามา ศึกษาในหลักสูตรนี้นะครับเราก็จะสามารถปฏิบัติงานอย่างปลอดภัยมากขึ้นครับ